จุดธูปสาบานหน้าศาลเพียงตา โอ้ย ร้อนแท้ร้อนแท้ โอ้ยโอ้ยตายแล้ว จะเป็นลมจะเป็นลม จะเป็นลม สวยไหมคุณ อันเนี้ยที่ว่ากระถางที่ว่ามันหนักอ่ะ ต้องเปลี่ยนมันหมดโอ้โหนี่ยกลำบากมากดูดอกมัน ขาดดอกมันหักมากกระถางมันใหญ่ยิ่งมันหนักมากเลยนะเนี่ย โอ้ยร้อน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  ร้อนเหลือเกิน เห็นไหมเห็นไหม เห็นดอกไหม ดอกมันเยอะ ข้างหลังข้างหน้ามีหมดดูดีๆมีหลายดอกนะดูดีๆมีหลายดอกเลย โอ้ยยังมดอยู่เลย แสดงว่ายังไม่ผ่านด่าน ผ่านด่านยัง ของผมยังไม่ผ่านเลย โอ้ย ร้อนร้อนร้อน มาแล้วผ่านด่านมาแล้วผ่านด่านมาแล้ว ดอกเยอะนะเนี่ยถ้านับดีๆนะ กำลังขึ้นก็มีมันขึ้นทุกวันอ่ะ ไม่เคยได้เปลี่ยนอะไรเลยกระถางเนี้ย กี่ปีไม่รู้ไม่ต่ำกว่า6 ปี7 ปี10 ปีแล้วมั้ง เอาเว้ย
ลูกค้าใหม่ช็อปครั้งแรกที่ Shopee
อะไรวะเนี่ย หมดทุกบ้านเลยอ่ะ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับน้องอ้ำ มาดูต้นไม้มาดูต้นไม้ ต้นนี้ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆออกดอกทุกวัน ออกดอกทุกวันออกดอกทุกวันดอกเยอะมากนะเนี่ย อันที่มันหักก็หักดึงออก หักก็หัก ดอกมันเยอะ ข้างๆนี้ก็มีกำลังขึ้นเนี่ย ตรงนี้ข้างหลังอีก ข้างหลังอีกนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่กำลังแทงขึ้นมาขึ้นมาทุกวัน ของแท้ของแท้ โอ้เบา35 โลเองนิดเดียวยกมือเดียวก็ขึ้น กระถางมันนะคุณแม่กระถางมันตั้งแต่สมัยก่อนที่หนาๆน่ะที่เป็นเขาเรียกโอ่งมังกรหนาๆน่ะคุณแม่กระถางมันน่ะหนักแบบแบบทั้งดินทั้งต้นไม้ ถึงกับสุดได้นะเนี่ย ใช่จะตัดออก จะตัดข้างๆออกอยู่ยังไม่มีเวลาตัด ร้อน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  สวยครับสวย มันหนามากเลยนะคุณแม่เนี่ยดูมันหนามากเลยนะเนี่ยดู มันหนาไม่รู้จะหนายังไงเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกระถางใหญ่นะ เนี่ย ดอก ออกทุกวันอ่ะ ถางนี่มันแบบสุดยอดแล้ว ดอกมันสูงสูงจนหมอ <laughs> ดูดอกมัน เห็นไหมเห็นดอก ข้า <laughs> งบนไหม <laughs> โอ้ยร้อนร้อนร้อน หายใจไม่ทัน15 นาทีไม่ขึ้นนานครับ15 นาทีเองผ่านไป5แล้วเหลืออีก10เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนรอบแล้วไม่เกิน15 นาที เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว ไปธุระเยอะร้อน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  มี4กระถางนู่นนะคุณแม่ไม่ใช่มีกระถางเดียวนะเนี่ย ถามคุณแม่เจนดูคุณแม่เจนแกเห็นอยู่ หลายกระถาง ก็ต้องเปลี่ยนให้หมดแหละครับเปลี่ยนน่ะซื้อมาตั้งหกถุงอ่ะ เปลี่ยนไม่หมดเลยซื้อมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วกระถางนี้นะถ้ามันออกดอกพร้อมกันนะแบบ มันจะแบบ เยอะมากแบบดูไม่จืดเลยอ่ะ อันนี้มันขึ้นมาไม่ได้นี่มันเบียดกันอ่ะเนี่ยผมดึงออกมันเยอะเลยแถวนี้มันเบียดกันแบบ มันงามอันนี้มันเบียดกันไม่มีที่ขึ้นนะกระถางมันเล็กไปหน่อย กระถางแค่30 กว่าโล คุณยดา ขอบคุณมากครับคุณยดา มาชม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  นี่แหละเห็นดอกมันไหมดอกเพียบเลย ต้นมันก็แบบ ออกใบเยอะมากเลยดึงทิ้งไม่รู้เท่าไหร่ละ เห็นแล้วรวยเห็นแล้วรวยเห็นแล้วรวย เศรษฐีเงินล้านรวยรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ15 นาทีเอง อันนี้ผ่านไป7 นาที หลังแทบหัก <laughs> หลังแทบหักคุณยดา <laughs> มันหนักกระถางนี้มันหนัก ครับครับจะตัดนั่นแหละกรรไกรตัดกรรไกรตัด มันหนาเกิน วันนี้ซื้อดินมา6 กระสอบมาเปลี่ยนดินมัน มีตั้งกี่กระถางนะคุณวันนั้นให้ดู ดูข้างนอก1 2 3 4กระถาง เด็กกระถางใหญ่ๆ นี่ขนาดไม่ได้ให้ดินให้น้ำให้ปุ๋ยมันเลยนะเนี่ย ใส่ทีเดียวตามธรรมชาติก็ตั้งไว้5 ปี 6 ปีแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่บ้านนี้โอ้บ้านนี้ก็ปี13ปาด ไม่ใช่10 ปีแล้วเหรอ ปีนี้ปี25เหรอ โอ้มันก็10 12 ปีแล้วนี่ โอ้ทำไมไม่เป็นไรเนี่ย ตั้งแต่อันนี้บ้านใหม่ๆเลยเนี่ย ใครนับดอกถูกสังเกตดอกมันมีเยอะนะดอกอะ ต่ำมั่งสูงมั่ง เยอะมากเลย ออกดอกเขาว่ามีโชคใช่คุณยาดานออกทุกวันนะจะมีโชคทุกวันป่ะล่ะ <laughs> มันออกทุกวันกับทางเนี้ยเพราะว่า มันสมบูรณ์ไงคือ มันพร้อมที่จะออกดอกเพราะว่านี่เห็นไหมอย่างพวกนี้โตอันนี้ก็พึ่งขึ้นมาเห็นไหมมันก็จะทดแทนกันได้เรื่อยๆไง ถ้ามันแบบไม่เบียดกันจนเกินไปนะมันจะออกดอกตลอด แต่คงจะมีโชคทุกวันแหละ <laughs> มีโชคเสียตังค์นะ6 กระสอบวันนี้อาหารมาอีกกระสอบใหญ่อีก <laughs> โอ้โห ไม่อยากจะเซ็ตไม่อยากไปพูดถึง เจ้ากระสอบวันนี้เอากระสอบหนึ่งไปเอาไปให้หมามันกินให้สะใจไปเลยกินให้หมดนะกระสอบใหญ่นี่อาทิตย์หนึ่งจะกินหมดเปล่า จุ้ง9 นาทีผ่านไป โอ้ย มีแต่พวกใคร มี เหรียญขึ้นดีๆนะเงินเดือนเขาก็ออกกันหมดแล้วนี่ใช่ไหมคุณยาดาเงินเดือนออกแล้วใช่ไหม ของผม3 เดือนออกทีหนึ่ง ก็จะได้100 เหรียญ10 นาทีผ่านไปโอ้ยค่อยยังชั่ว ร้อนก็ร้อนตอนนี้เอาน้ำราดตัวเองแล้วมันเหนื่อย รับ2 รอบแล้วค่ะโอ้โหสุดยอด รอบนี้ออกวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหม สุดยอดสุดยอด ดีนะหาเงินได้ครบ100 เหรียญทุกเดือนเลยเหรอมุบ3 เดือนจะได้ออกทีไง <laughs> ไม่ได้รับทุกเดือนมันไม่ออกให้ไม่ถึงร้อยไม่ออกให้นะแปลกอ่ะ3 เดือนออกครั้งนึงอ่ะนะ3 เดือน100 เหรียญนี่นะ เก่งเหรอ เก่งมาก3 เดือนออกครั้งนี่นะเก่งมาก <laughs> เท่ากับเดือนเท่าไหร่เดือนละ30 เหรียญ เดือนหนึ่งได้ถึง30 เหรียญเปล่า เท่ากับได้เดือนละ1,000ไง ออกที่ก็ออก3,000ไง ห้าคนอื่น5-6 เดือนที่ไหนเขาได้รับเดือนต่อเดือนไม่ใช่เหรอ อ๋อเล่นโยนกันเหรอโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาด้วย <laughs> อ๋อเติมไม่เต็มก็โยนเต็มนะจะได้เงินเดือนออกโอ้ตาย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  ไงทำงั้นน่ะ ฮะเพื่อความสนุก เขากินเปอร์เซ็นต์เราไปนี่นะสนุกอ๋อ สนุกตรงไหนเนี่ยไปโยนเหรียญ <laughs> เปลี่ยนกันโยนน่ะเหรอ <laughs> เฮ้ยบางบ้านปีละครั้งหมยเงินเดือนปีละครั้งก็เวอร์ 3,000 บาทนี่นะหาปีหนึ่งค่อยได้โอ้ย อย่างน้อยก็3 เดือนก็โอเค ถ้าไม่เล่นเล่นอะไรอ่ะ โยนสนั่นเลยวะ <laughs> เอาเหรอคุณยดา มันสนุกเหรอมันมีความสุขเหรออ๋อโยนเหรียญมันไปโยนบ้างเลย สนุกตรงไหน สนุกเหรอ <laughs> สนุกจริงเหรอ <laughs> สลับกันโยนคืนเนี่ยเหรอ โอ้ไม่เคยโยนไม่เคยโยน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่โยนโยนไม่เป็น ได้ความสนุกเหรอแล้วเขาไม่กินเปอร์เซ็นต์เงินโยนเหรอ คุณแม่อย่าไปเลียนแบบเขานะคุณแม่ เรารอรับเต็มๆเลยไม่ต้องเสียให้ใครเลยคุณแม่ใจเย็นๆ <laughs> ดูก่อนนะใช่ไงถ้าเขาไม่คืนขาดทุนสิ ขาดทุนสิ ถ้าเขาไม่คืนเราอ่ะ แย่เลย เออคุณแม่บอกทำไม่เป็นดีแล้วคุณแม่ทำไม่เป็นอย่าไปทำเลย หายห่วงถ้าทำไม่เป็นอ่ะ สบายหายห่วงถ้าทำไม่เป็น โอเคโอเคขอบคุณมากนะคุณแม่เยน้อง คุณแม่เจนคุณพี่ยดาคุณยดาแล้วก็คุณน้องอ้ำขอบคุณมากครับผมมากได้เวลาแล้ว15 นาทีเป๊ะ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  บายบายเลย แค่นี้แหละเอาเท่ากับมันเป็นคลิปขึ้นนานไม่ดีหรอก บางคนเราให้เพราะอยากให้ไม่ต้องคืนอ๋อ ใช่ใช่ใช่ อันนั้นเข้าใจอันนั้นเข้าใจ แต่เห็นโยนแต่โยนคืนกันไปโยนคืนกันมา มันสนุกเหรอ ปวดหัว โยน100ได้คืน90หรือเปล่า สนุกจังไงเนาะ ตอนนี้ก็ ขนกระสอบไปให้น้องหมาต่อ ไปทีละอย่างทีละอย่าง มันสนุกนะเอาเลยครับเอาให้เต็มที่นะ <laughs> ไม่สนุกด้วยหรอก <laughs> ไม่สนุกด้วยนะไม่สนุกด้วย <laughs> โอ้ย ใครที่โยนให้ยายน้องแล้วไม่ได้คืนเด้อยายน้องทำไม่เป็น <laughs> โอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย